สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เวลา 4:25 น.เพิ่งเลิกกิจกรรม อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่โคกหนองโดนโมเดล กำแพงไม้ไผ่ สวนไม้ไผ่ อันนี้เป็นเรือนหอประชุม โคกหนองโดนโมเดล ผมจะขึ้นไปนอนข้างบนนี้นี่ข้างบนนี้ ขึ้นไปนอนข้างบนนี้ โต๊ะเก้าอี้นี้เอาไว้นั่งประชุมกัน เผื่อใครไม่เคยมานะ อันนี้เป็นเรือนพัก ห้องนอนจะอยู่ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องนอนด้านบน <coughs> โต๊ะนี้สวยไหม ตอนนี้เวลา 4:30โอ้สะพานหัก อ๋อไม่ใช่ไม่ได้หัก ทำทางเดินทำทางรถวิ่ง ทำทางรถปกติทางมันจะไปต่อตรงนู้นเห็นไหม ไอ้สะพานไม้เนี่ยสะพานไม้เนี่ย ไปต่อนู้นแต่ป่าแกทำเป็นทางเดิน ทำเป็นทางรถวิ่งไม่ใช่ทางเดิน ที่นอนอยู่ข้างบน ไปพาขึ้นไปดูที่นอนข้างบน นะใครมาไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นอนนะครับ นี่ นี่คือที่นอนห้องนอน ข้างในนี่มีแอร์นะ ที่นี่มันหนาว หนาวก็ต้อง เตรียมผ้าห่ม โอ้ย นะ ถอดรองเท้าก่อน ขอนอนสักชั่วโมง2 ชั่วโมง พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นี่คือบรรยากาศนี่ห้องนอน ที่นอนพร้อม ห้องนอนพร้อม นี่บรรยากาศตอนกลางคืน นู่นไก่ขันแล้ว <laughs> นี่บรรยากาศคนเดินรอบๆใครมาไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่มีที่นอน นี่ที่นอนข้างในนี่ตึม นี่เห็นไหมที่นอน
นี่พูดง่ายนะไม่ต้องเปิดแอร์เลยเนี่ยโหเย็นเลย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่เปิดใครเปิดก็บ้าแล้ว
เปิดแค่หน้ากากนี่ก็เย็นฉ่ำแล้วเนี่ย
ที่นอนพร้อม ถ้าปูนี่เต็มนี่หมดเลยได้เต็มนี่นอนได้ประมาณ10 กว่าคน โอเคขอบคุณทุกคนราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้